แค่นี้ก็พอแล้วมาประตูสวรรค์มาภูเขานี่ก็โอ้โหนี่ก็3-4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ถึงว่ามันก็เหมือน
อ้า
แม่
ย
ใช่ไหม
โอ้ย
ไอ้เด็ก
หวาดเสียว
นี่มีอวตารที่แม่คอยจะบอก
โอ้ ย โอ้
เหมือนกัน
ย
ไม่อย่าหวังอย่าหวัง อย่าหวังไม่เดี๋ยวยุ่งเลย
โอ้ย my god แต่ก็สวยเนาะ โอ้ยสวยมากๆเลย สวยมากๆสวยมากๆ
เมืองเขายังป่าไม้ยังหนาแน่นเลย บ้านเราแล้วเขาหัวโล้นหมดแล้ว ร้อนก็ร้อน
นี่ไปเที่ยวกันบ่อยปะเนี่ยแก๊งเนี่ย ไม่ครั้งแรกนะนี่ครั้งแรกที่มาครบ5 คนอย่างนี้
ทีก็แยกๆกันไปบางทีก็ไม่ได้บ้างเวลา
เที่ยวเมืองไทย
แต่มันมีทัวร์หลักการไปปูซานคนละ2,500
แม่อยากแม่เขาชอบเมืองไทยแม่เขาจะให้จัดเมืองไทยเมืองไทยของเขาอยู่นั่นแหละ โอ้ขึ้นข้างบน โอ้ขึ้นข้างบนไปเลย ไม่มีใครอีกแล้ว สุดยอดนะไหวแน่นอนนะ
ครบแล้ว
ต้นไม้ต้นนี้ เหมือนนกนะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่านกนะครับแต่ต้นไม้เนโรเสาร์
ไดโนเสาร์
ช่วงที่เนโรเสาร์ก็ต้นไม้นี้เท่ากับ อีกสักเดือนห้าเข้าเดือนหกนะต้นนี้ครับ
อืม
ใช่ ฝั่งนี้ นะครับ
ฮะ เอา thank you
มาใครท่านไหนไทยอีกครับ นี่นะครับนี่หมก
นอนดูแนวนอน เดี๋ยวก่อน one two three
ความชื้นมันแบบ ชื้นมากอะ ไอละอองฝนตลอดเลยอะ
เดินประมาณครึ่งชั่วโมงคือส้มทาง
<laughs> อุ่นเก่งมาก Again, please. Again, please. ต้นไม้สวย
ถ่ายดิ
ก็ดู ถ่ายตรงไหน ถ่ายแบบไหน
ไปท้องหรอ
ตาย ว้าว โอ้ยลงไปเรื่อยๆ สวย สวยเลยแหละ
ถ่ายดิ
ก็ดู ถ่ายตรงไหน ถ่ายแบบไหน โอเค one two one two three เดี๋ยวนอนนอนหน่อยนอนนอนสวยกว่า one two three ดี
还有多远呢，冰岛？
มา เหนื่อยไหม โอ้ย มาเลยเนี่ย ลงมาเลยลงมาเลยเนี่ย นี่ซูสีไทเฮาลงมาแล้วเนี่ย ขาวอย่างเดียว ก็มีขยะโดยทั่วๆไปนะ มีที่ทิ้งขยะ เนาะเจ๋วอ่ะ ก็ดี อันนี้มัน <laughs> มาตรฐานไหม มันดูตะปูตะปูใหม่มากใหม่กิ๊กเลยตะปูใหม่เลยอ่ะโอ้โห ว้าว ข้างหน้า ดูข้างหน้า
你把相机拿出来。
ถึงพื้นดินสักที รอแป๊บเส้นทาง ที่ทิ้งขยะ
真正的是360度无死角，但是天公不作美了。
มายัง
ครับเดินลงไปเลยเดินลงไป
เฮ้ย ใคร ทรมานหมา เอาหมามาด้วย
เรากับบางเขา เก็บแรงไว้ก่อนปล่อย
ลงช่วยเหลือบ้าง
แต่แปลกนะ ญี่ปุ่น ผู้หญิงอะสูบบุหรี่เยอะมากมากมากกว่าผู้ชาย
ประเทศไทยอ่ะ
โอ้โหไม่ต้องโทรถาม
<laughs>
สูบฮะไม่ต้องถามถึง
เนาะ
แน่นปักแต่ละคนแน่นปักไม่ต้องถาม
มีเบอร์เกอร์คิงด้วยอ่ะ รีวิวเบอร์เกอร์คิงจ้าอ๋อ one two three one two three สะอาดมากอะเพราะว่าขยะเขาแบบมีพนักงานเก็บอยู่ตลอดเลยอะสะอาดจริงๆแม้แต่ในถังขยะยังไม่ค่อยจะมีขยะเลยนี่นั่งพักนะเดี๋ยวไปต่ออีกที
แม่ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มา
รอก่อนลงบันไดเลื่อน
มานะเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มา
โอ้ ไหนเขาดูหน่อยใครถ่าย
แฟน
เขาถ่ายก็ดีอย่างนี้แหละ แล้วเราถ่ายให้เขาล่ะ
ไม่ต้องพึ่งวิวข้างนอกเอาในป่านี่แหละ
สุดยอด
เมื่อกี้แฟนถ่ายให้พอดี
น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆน่ารักจริง
ถ่ายให้เพื่อนเนี่ย ต้องเลือกแล้วเลือก
ๆยูเอาไหม เอาแบบนี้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 
ถ่ายตรงนู้นไม่มีคน
เอาให้คนเอาไปกระโดดเอาบ้างมาเนี่ยเขาแนะนำแล้วเอาซะหน่อย ตรงนี้แหละ
1 2 3
1
1 2 3
2 ไป
1 2 3
ได้ยัง โอ้ โอเคสวยแล้ว <laughs> สวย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  โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย อ่ะ ให้ผมดู
หนาวไหมหนาวไหมนะ
เดี๋ยวเราจากนี้ลงไปนะครับก็จะเป็นบันไดเลื่อนลงไป7ชั้นนะฮะลงไปบันไดถึง7ชั้นลงไปปุ๊บก็จะเป็นประตูสวรรค์ตรงผมจะบอกให้เวลาลูกผีเชื้อลูกยังไงนะครับอันนี้อยู่ที่ความเชื่อนะ ถ้าใครไม่เชื่อไม่รู้ก็ได้นะครับ
เดี๋ยวไปลูบปีเสียกันให้เดินทางปลอดภัย
แล้วเผื่อต้องกลับมาแก้
อย่าไปเผลอบนอะไรเชียวนะ ทางเข้าบันไดเลื่อนประตูสวรรค์ บันไดเลื่อนลงไปข้างล่าง
海浪无声将夜幕深深淹没，漫过天空尽头的角落。大雨在梦境的缝隙里游过，凝望你沉睡的轮廓。看海天一色，听风起雨落，执子手，吹散苍茫茫烟波。大鱼的翅膀已经太辽阔，我松开时间的绳索。怕你飞远去，怕你离我而去，更怕你永远停留在这里。每一滴泪水都向你流淌去，都流进天空的海底。
ลูกลงมานะครับแล้วก็ลูกข้างล่าง ลูกท้องเขา ลูกท้องเขาแล้วก็ลูกโต ลูกโตแล้วก็เอาเข้ามา ใส่กระเป๋าตังค์ใส่กระเป๋าเรานะอธิษฐานขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะครับผมนะมีศักดิ์สิทธิ์นะครับมีศักดิ์สิทธิ์ของตัวนี้ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ นะครับ
大雨在梦境的缝隙里
ผมบอกให้นะ ปากคำพวกเอามา
游过，
เอา
เป็นลูกผีเสียกัน
凝望你沉睡的轮廓。
พวกกับเอง
执子手，吹散苍茫茫烟波。岛屿的翅膀已经太辽阔，我松开时间的绳索。看你飞远去，看你离我而去，原来你生来就属于天际，那一滴泪水都向你流淌去，倒流回最初的相遇。倒流回最初的相遇，倒流回最初的相遇。
อ๋อประตูสวรรค์เหมือนจะกำลังมาเลยอ่ะ ตอนนี้เรามาถึงตรงที่จะดูประตูสวรรค์แล้วนะครับผม หมอกมันลงจัดจนแบบไม่เห็นประตูสวรรค์แล้วอ่ะ ไม่เห็นอะไรเลย หมอกลงสุดจบ จบเลย ไม่ได้ถ่ายรูปเลย ฮ่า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  จบเลย เห็นแล้วนะทุกคนนะนี่คือบริเวณที่จะดู นี่คือบริเวณที่จะดูประตูสวรรค์กัน ไม่เห็นแล้วอ่ะก็ต้องรอให้หมอกมันจางไปนิดนึงถึงจะเห็น จบเลย ไป โอ้ย คนเพียบเลย แถวนั้นแหละ ถ่ายรูปกลางสายหมอกกัน
来来来，阿平团长，我们这边。
โอเค หมอกครับหมอกโอ้โห ประตูสวรรค์ไม่เปิดครับผม โอ้โห เหมือนฝนจะลงเม็ดแล้ว หนาวเย็นจับใจ
นี่นะเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำกัน
โอเค ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
เอาให้อยู่ถึงกี่โมง
ระหว่างรอ อ๋อประตูสวรรค์เหมือนจะกำลังมาเลยอ่ะ เอ้ยเหมือนจะมาแล้วเหมือนจะมาแล้วครับ เหมือนจะมาแล้วครับผมเราดูนะ เหมือนจะมาแล้วมาเถอะมาเถอะมาเถอะเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยอย่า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  อยู่ไหนประตูสวรรค์อยู่ไหน ประตูสวรรค์อยู่ตรงไหนตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนเอ๊ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ประตูสวรรค์มาแล้วครับมาแล้ว ฟังเสียงผู้คนฮือฮาเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเย้โอ้สวยมากเลยอ่ะ ฟังเสียงคนเฮดิฟังเสียงคนเฮดิมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเย้เปิดแล้วประตูสวรรค์เปิดแล้ว เปิดแล้วครับประตูสวรรค์เริ่มเปิดครับหมอกเริ่มจางลงพอหมอกเริ่มจางลงเราก็จะเห็นประตูสวรรค์ครับผม โอ้มันจะมาทีแบบ ประมาณครึ่งชั่วโมงมาทีหนึ่ง สวยไหม โอ้โหสวยมากๆเลย โอ้โหประตูสวรรค์ครับผม สวยไหมคนฮือฮามากๆเลย โอ้มาแล้วครับ คนดูคนไหมดูคนไหมดูคนนิดนึงดูคนนิดนึง ดูคนนิดนึงดูคนนิดนึงคนดูคนนิดนึง เย้ ดูประตูสวรรค์ของเราซะหน่อย ไปดูภูเขารอบๆข้างๆ โอ้เป็นบุญเหลือเกินครับผม โอ้โหช้อนขึ้นไปครับผมว้าว เยี่ย โอ้โห สวยมากๆเลย ว้าว ว้าวประตูสวรรค์เพิ่งเปิดครับผมครึ่ง
淹没，漫过天空尽头的角落，大雨在梦境的缝隙里游过，凝望你沉睡的轮廓。
ครับผมครึ่งชั่วโมงเปิดทีประมาณ5นาที
海天
5นาทีก็จะปิด
听风
หมอกก็จะแบบขาวโพลนมองไม่เห็นอะไรเลย5นาทีเราจะดูได้ประมาณ5นาทีเดี๋ยวมันก็จะขาวอีกแล้วขาวแบบมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนมันจะมาอีกที โอเคป่ะ ว้าว สวยมากๆเลย สวยมาก แช่ไปตรงนี้นะ
的绳索，怕你飞远去，怕你离我而去，
พี่ถ่ายให้หน่อยเพื่อนไปไหนไม่รู้
停留在这里。
เอากระโดดไหมกระโดด1 2 3เอากันนะ บอกนะนับนะ
都流进天空的
เด็ดด้วย เอ้ยไม่เอา เอาใหม่ โอเค โอ้สวยมาก โอเคอ้าว1 2 3 1 2 3 1 2 3เยี่ยม เยี่ยมสวย โอเคเลย ว้าว
沉睡的轮廓，看海天一色，听风细雨落，执子手，吹散苍茫茫
1 2 3 ประตูสวรรค์
烟
ปรากฏตัวออกมาแล้วครับผมตอนแรกไม่เห็นนะครับ
翅膀已经太辽阔，我松开时间的绳索。
เฮ้ย ไม่เห็นแล้วอ่ะ อดเลยอ่ะไม่เห็นแล้วไม่เห็นประตูสวรรค์อะไรอีกแล้ว อ๋อย เห็นแป๊บเดียวปรากฏขึ้นมาแป๊บเดียวเองหมอกจางไปนิดนึงเห็นแล้วก็แป๊บหนึ่งก็หายไปอีกแล้ว
已经太辽阔，我松开时间的绳索。看你飞远去，看你离我而去，原来你生来就属于天际。
บรรยากาศตอนขากลับนะครับ ตอนนี้ก็เดินกลับก็ต้องเดินกลับลงไปนะครับผม เดินกลับอีกทางหนึ่งนะแต่คล้ายๆทางที่มา เดินกลับกันลงไปก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดินอีก วิวดูข้างล่างไหมอย่ายื่นมือถือไปให้ดูไอ้ยาเห็นนะ นี่คือข้างล่างนะนี่คือข้างล่าง นี่คือข้างล่าง นี่คือข้างล่าง อย่า กลุ่มคนก็เดินมาถึงจุดแล้ว ถึงกระเช้าเนาะ กระเช้าขึ้นลงไม่หยุดเลยครับไม่หยุดเลยจริงๆ กระเช้าขึ้นลงไม่หยุดเลยจริงๆขึ้นลง โอเค ซากุระ จริงหรือปลอม
ไม่รู้แต่ดูเราสีมันไม่ได้อะ
เฮ้ย มันจริงหรือปลอม
มีคนฝาก
กลัวไหมไม่กลัวกลัวไหมครับ ไม่กลัวครับ นี่ก็ไม่กลัว
ต้องเดินลงไปนะฮะ ไปนั่งรถบัส
ออกไปเราไปขึ้นรถบัสคันใหญ่ เข้าน้ำก่อนนะครับ
ห้องน้ำได้ไหม
เนี่ยขวามือ
ขวามือมีห้องน้ำครับ
โอเค